พอดีกล้อง ก็เมื่อวานนี้คุยเรื่องอะแดปเตอร์ไปนะครับวันนี้ก็จะมาต่อเนื่องดีกว่านะครับเรื่องของแบตเตอรี่กันดีกว่า นะครับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่จริงๆแล้ว ตัวแบตเตอรี่เองนะครับจะมีอยู่2ชนิดนะครับ ไอ้ที่แบนๆเนี่ยที่เรา เห็นแบบนี้นะครับแล้วก็แบบนี้ นะครับแบบนี้เราจะเรียกลิเธียมไอออนนะครับซึ่งเป็นก้อนข้างในจะเป็นก้อนเซลล์อันนี้จะเรียกโพลิเมอร์นะครับ สองอันมีคุณลักษณะแตกต่างกันก็คือว่า ส่วนที่โพลิเมอร์นะครับก็จะ บางเบานะครับเก็บประจุแบบบางเบาแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ ประหยัดเนื้อที่ แล้วก็น้ำหนักนะครับ เลยมีราคาค่อนข้างแพง นะ ส่วนลิเธียมไอออน นะครับอันนี้จะเป็นแบบเซลล์ธรรมดา size code ผมก็ลืมแล้วนะหลายๆคนอาจจะรู้ size code ของตัวแบตแต่ก็ปล่อยมันไปนะครับ ถามว่าการใช้งาน2อย่างนี้ต่างกันแบบไหนหรือต่างกันอย่างไร จริงๆแล้ว ไม่ต่างกันนะครับเพียงแค่ว่า โน้ตบุ๊กรุ่นนั้นๆเอาแบบไหนไปใช้กันมากกว่านะครับก็ โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นแบบ ลิเธียมไอออนจะออกแบบมาให้สไลด์ล็อกออกง่ายนะครับ แต่ก็จะมีบาง ยี่ห้อหรือบางรุ่นเท่านั้นที่เอาไปวางข้างในเครื่องแล้วก็ทำเป็นแบบ built-in ซึ่งก็จะไม่ค่อยรับความนิยมเท่าไหร่ในการทำ ส่วนแบบโพลิเมอร์ ก็เน้นบาง น้ำหนักเบานะครับแต่ ต่อเชื่อมกับเมนบอร์ดโดยตรง ก็ วันนี้ที่จะมาพูดถึงกันนะครับก็ในเรื่องของคุณลักษณะก่อนแล้วนะครับคือโครงสร้างเหมือนกันหมดเปลี่ยนแค่ลักษณะนะครับและ ต่อไปถึงวิธีการใช้นะครับ ลิเธียมไอออนนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ การใช้งานสำหรับแบตเตอรี่2รุ่นหรือ2ประเภทนี้ ใช้งานเหมือนกันนะครับ เวลาลูกค้าใช้งานลูกค้าก็ต้อง ใช้งานให้ สภาวะเครื่องได้แจ้งเตือน บ้างแล้วเราก็ค่อยเสียบชาร์จอย่าใช้งาน ในขณะที่ full load ก็คือเสียบใช้ตลอดเวลานะครับซึ่งงานนั้นผมจะไม่แนะนำเพราะว่า แบตเตอรี่เอง เมื่อมีการชาร์จประจุแล้วก็ต้องทำการ เขาเรียกอะไรคลายประจุหรือ recharge นะครับเพราะนั้นถ้าชาร์จแล้วไม่ recharge ตัว เคมีข้างในจะเสื่อมคุณภาพลง ส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอถ้าเป็นชนิดที่เป็น ลิเธียมไอออนนะครับเวลามีปัญหาเนี่ยจะไม่มีอะไรมากก็อย่างมากก็แค่ ชาร์จไม่เข้าแล้วก็ คือวงจรจะไม่เห็นแบตแล้วก็เก็บได้น้อยนะครับแต่ถ้าเป็นโพลิเมอร์ จะยุ่งยากนิดนึงโพลิเมอร์จะ เมื่อเวลาเขาเสื่อมหรือเสื่อมสภาพนะครับจะ เกิดก๊าซ อยู่ในถุงผ้านะครับ มันจะทำให้การ บวมดัน body หรือที่เราเรียกง่ายคือ มันพองหรือมันบวมนะครับมันจะดัน body ออกนะครับเพราะฉะนั้นแบตโพลิเมอร์ถ้า รู้สึกว่าตัวเคสนูนหรือ ผิดรูปผิด ปกตินะครับให้แนะนำให้ มาพบช่างหรือทำการแกะออกนะครับไม่งั้น ส่วนที่ บวมหรือดันเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหา นะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมีสัญญาณเตือนอย่างเช่น แบตเองเก็บได้น้อยชาร์จแล้วมีความร้อน แล้ว เวลาใช้งานก็ เก็บแบตได้น้อยมากนะครับเวลาชาร์จเนี่ยชาร์จด้วยเวลาที่ยาวนานก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับหรือไม่ก็ถอดออก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นคำถาม หลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ต้องบอกว่าตัว โน้ตบุ๊กเองนะครับ ตัวโน้ตบุ๊กเองหรือแล็ปท็อปเนี่ยนะครับ จะทำงานโดยที่ใช้อะแดปเตอร์เป็นหลัก ตัวเครื่องเองเนี่ยจะมองอะแดปเตอร์เป็นหลักเลยแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นรองนะครับเพราะฉะนั้น กับคำถามที่ถามผมมาบ่อยว่า โน้ตบุ๊กถ้าไม่มีแบตเตอรี่แล้วสามารถทำงานได้ไหม มันก็ทำงานได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าคุณมีแหล่งจ่ายที่เป็นอะแดปเตอร์ให้เขาก็คือเขาจะมองอะแดปเตอร์เป็นหลักอยู่แล้ว นะครับ ไม่อย่างนั้นปัญหาเรื่องการไม่ชาร์จแบตโดยที่ลูกค้าใช้แบตเสียบแบตตลอดเนี่ย มันจะไม่มีมาถึงทุกวันนี้ นะครับก็สำหรับปัญหาที่ว่า ชาร์จแบตแล้วไม่เก็บไฟ นะครับก็ รวมๆองค์รวมแล้วก็คืออาจจะต้องเช็คแบตเตอรี่ก่อน นะครับแล้ว อีกอย่างหนึ่งสำหรับไลฟ์สาระนะครับก็ บางคนบอกว่าเปลี่ยนแบต บอกแค่โมเดลเครื่องถูกต้องนะหลายคนก็จะบอกว่าเปลี่ยนแบตคุณบอกแค่โมเดลเครื่อง Acer ASUS MSI อะไรรุ่นนั้นๆนะครับ บางที การหาแบตก็ยุ่งยากนิดนึง แบตเตอรี่ได้ออกแบบมาให้มีท้ายแบตเตอรี่ของตัวเองนะครับก็เวลาเราแกะแบตออกมาก็จะสังเกตท้าย มันจะมีท้ายบอก นะครับท้ายแบตเตอรี่ เห็นไหม ต้องปิด จะเห็นท้ายแบตเตอรี่นะครับ ท้ายแบตเตอรี่ นะ จะมีท้ายบอก ทุกก้อนจะมีท้ายบอกหมดเลยนะครับ ต้องกันหน้าตัวเองไว้ก่อน จะมีท้ายบอกนะครับ เราสามารถถอดแบบนี้แล้วก็ไปเอาท้ายไปซื้อได้นะครับก็ สะดวกซื้อที่ไหนผมก็ บอกว่าซื้อได้เลยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องฟิกอะไรมากมายนะครับเพียงแค่ว่าเขาดูแล ให้ท่านได้ดีไหมเท่านั้นเองก็ ส่วนเรื่อง แบตเตอรี่โน้ตบุ๊กนะครับ โดยหลักๆแล้วอาการที่เกิด ปัญหาที่ชาร์จไม่เข้า นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ท่านใช้อะแดปเตอร์ถูกต้องไหมอย่างเช่นไลฟ์เมื่อวานนะครับคุยเรื่องอะแดปเตอร์เนาะนั่นคือ1ปัญหา2คืออายุการใช้งานเท่านั้นเองครับมีแค่2องค์ประกอบ ก็โอเคครับไลฟ์สาระวันนี้ก็ถ้าใครดูย้อนหลังก็โอเคนะ มีอะไรให้ผมไลฟ์ก็ แนะนำแล้วกันนะครับ